Organizing at periods at the early childhood level. Teacher Subject ภัทรพร ภูมิภา Acting กัปตันนพรัตน์ พรหมณี School Director Lecturer ละออง พรหมณี School Manager Kindergarten บ้านฟ้าใส School Office of the Private Education Promotion สุราษฎร์ธานี Province บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชา ภาษาอังกฤษการอ่าน เรื่องอักษรที่ขึ้นต้นด้วย W กิจกรรม อ่านอักษร W และคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร W การอ่านภาษาอังกฤษ ครูฝึกวิธีอ่านคำภาษาอังกฤษ โดยอ่านจากอักษรลงท้าย ตามด้วยอักษรขึ้นต้น ครูอ่านนำให้นักเรียนอ่านตาม อ่านคำศัพท์พร้อมแปลความหมายด้วยนะคะ ให้นักเรียนอ่านตาม 5 ครั้ง ค่ะเด็กๆคะวันนี้คุณครูก็มีวิธีการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆฟังกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีวิธีการแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆฟังกันนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเด็กนักเรียนหนึ่งคน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ Hello everybody. May I introduce myself? ชยานิเสลา Nickname is Nonhani. I study pre-kindergarten. Teacher classroom กาญจนาสิริจันเสา I study kindergarten บ้านฟ้าใส School at Sub District District กาญจนาฟาวสุราษฎร์ธานีเด็กๆคะคุณครูก็มีวิธีการแนะนำตัวให้เด็กแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมอัดคลิปอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูได้ชมกันด้วยนะคะ
เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปอ่านคำศัพท์กันนะคะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอักษรมาให้เด็กๆทายกันด้วยนะคะ ว่าตัวอักษรในวันนี้ก็คือตัวอักษรอะไรคะ ตัวอักษรอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ W นั่นเอง W ออกเสียงโฟนิกว่าอย่างไรคะ B B เด็กๆว่าตามค่ะ ออกเสียงโฟนิกว่า B B เด็กๆคะเมื่อเด็กๆรู้ตัวอักษร W ออกเสียงโฟนิกว่าอย่างไรแล้ว ทีนี้เรามาอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆก็ได้รู้จักตัวอักษรในวันนี้กันแล้วนะคะ เด็กๆก็หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ Vocabulary Book 1 หน้าที่ 25 กันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปอ่านคำศัพท์คำแรกกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Let's go เด็กๆคะ W ออกเสียงโฟนิกว่า W W เราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า work work เรามาดูคำลงท้ายกันเลยนะคะ คำลงท้ายมี 3 คำด้วยกัน O R K นะคะเด็กๆ เด็กๆดูในกรอบสีแดงของคุณครูเลยนะคะ O R K ออกเสียงนะคะ ออกเสียงโฟนิกก็คือ เอ ร เค เอิก ต่อไปเรามาอ่านอักษรขึ้นต้นกับคำลงท้ายกันนะคะ W เอิก work แปลว่า งาน งาน work ต่อไปให้เด็กๆว่าตามนะคะ งาน work work งาน เก่งมากค่ะเด็กๆ clap your hand ต่อไปเด็กๆมาดูคำศัพท์คำที่สองกันเลยนะคะ เด็กๆคะมาดูคำศัพท์คำที่สองกันเลยค่ะ W ออกเสียงโฟนิกว่า w w เรามาดูคำศัพท์คำที่สองกันเลยนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า window window เรามาดูคำลงท้ายกันเลยนะคะเด็กๆ in ให้เด็กๆดูในกรอบสีแดงเลยค่ะ I N ออกเสียงโฟนิกนะคะ E N in ต่อไปมาดู D O W นะคะ D O W ออกเสียงโฟนิกนะคะ D O W Do ต่อไปเรามาอ่านอักษรขึ้นต้นกับคำลงท้ายนะคะเด็กๆ W in win win do window แปลว่า หน้าต่างนั่นเอง หน้าต่าง window เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกครั้งนะคะ หน้าต่าง window window หน้าต่าง เด็กๆอ่านตามนะคะ หน้าต่าง window window หน้าต่าง เก่งมากๆเลยค่ะ Clap your hand เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็เปิดไปที่หน้าที่ 25 แล้วนะคะ เด็กๆ ก็รู้คำขึ้นต้นออกเสียงโฟนิกว่า w w ต่อไปมาอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ คำศัพท์คำแรกก็คือ work งาน งาน work ต่อไปเด็กๆ ว่า 5 ครั้งนะคะ one work งาน งาน work two work งาน งาน work two work งาน งาน work three work งาน งาน work four work งาน งาน work five work งาน งาน work ต่อไปเด็กๆมาดูคำศัพท์คำที่สองกันเลยค่ะ window หน้าต่าง หน้าต่าง window ต่อไปเด็กๆว่า 5 ครั้งค่ะ one window หน้าต่าง หน้าต่าง window two window หน้าต่าง หน้าต่าง window three window หน้าต่าง หน้าต่าง window four window หน้าต่าง หน้าต่าง window five window หน้าต่าง หน้าต่าง window เก่งมาก ๆ เลยค่ะ Clap your hand ต่อไปเด็กๆก็อย่าลืมไปอ่านทบทวนกันด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็ได้อ่านในบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำถามหลังสอนมาถามเด็กๆ กันนะคะ อักษรที่ขึ้นต้นด้วยอักษร W มีสองคำ คำอะไรบ้างคะเด็กๆ พร้อมแปลให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่ามีคำอะไรบ้างคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆ ตอบคำถามของคุณครูแล้ว เด็กๆ อยากดูเฉลยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่ง work แปลว่า งานนั่นเอง ต่อไปคำศัพท์คำที่สองกันเลยค่ะ window แปลว่า หน้าต่างเก่งมาก ๆ เลยค่ะเด็กๆ สิ่งที่ต้องรู้ต้องทำจำให้ได้นะคะ 1. ออกเสียงคำขึ้นต้นด้วยอักษร W ออกเสียงโฟนิกว่าอย่างไรคะเด็กๆ W 2. คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร W มีสองคำ คำอะไรบ้างคะ work window 3. รู้คำอ่านคำแปลของคำต่อไปนี้ค่ะ work แปลว่า งานนั่นเอง window แปลว่า หน้าต่าง ให้ผู้ปกครองอัดคลิปส่งให้คุณครูประจำวิชา เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไป และให้ผู้ปกครองอ่านคอมเมนต์ให้น้องฟังด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ